นะครับว่าบางทีก็เช้าโก้เย็นแก้นะครับบางทีก็เช้าโก้บ่ายแก้นะครับบางทีก็เช้าโก้เที่ยงแก้นะครับบางทีเช้ายังไม่ทันเที่ยงเลยก็แก้กันแล้วนะครับ
ครับ
ฉะนั้นแล้ว ผมเชื่อว่าคนที่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้ก็จะเข้าใจนะครับว่าการวางเครื่องข้ามพันนั้นปัญหาตามมามากมายเหลือเกินนะครับเรียกได้ว่าถ้าจังหวัดน่านจะขับรถเข้ากรุงเทพเนี่ย ถ้าถ้าคนที่ไม่เคยคุ้นนะผมว่าเกือบจะต้องบนเลยนะ
ครับ
ขอให้ไปถึงกรุงเทพเถอะ
ครับ
นะครับนั่นคือการดัดแปลงรถนะครับ ในระบบ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี นั้นนะครับจะไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามุ่งเน้นในเรื่องราวของการพัฒนาระบบโดยที่อยู่ในสภาพเดิมนะครับน้ำก๊าซหมดเมื่อใดนะครับเราจะกลับไปกับน้ำกลับไปขับน้ำมันได้เหมือนเดิมทุกประการนะครับ และก็สิ่งที่เราได้คุยเบื้องต้นกับท่านเจ้าของรถท่านนี้นะครับก็คือว่า เอ๊ะทำไมเราขับแก๊สอยู่ดีๆแล้วเราสลับไปเป็นน้ำมัน เครื่องยนต์มันจึงอืดถูกไหมครับอ่ะก็ผมได้เล่าให้ท่านเจ้าของรถได้ฟังแล้วนะครับว่ามันเป็น เป็นด้วยกันสองประการนะครับประการแรกก็คือ เอ่อถ้าท่านผู้ชมได้เคยสัมผัสหรือเคยเล่นรถกันมานานๆแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่ารถคันใดก็ตามนะครับ เอ่อถ้าเราขับย่องๆขับช้าๆนะครับหรือเราไปซื้อต่อจากคนที่ขับรถแบบย่องๆนะครับ วันใดถ้าเราซื้อมาแล้วเรามาใช้เนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่ารถคันนั้นวิ่งไม่ออกนะครับ วิ่งไม่ออกก็คือ เหตุมันก็คือต้องเกี่ยวข้องกับน้ำมันนะครับน้ำมันทางเดินน้ำมันต่างๆก็จะท่อตันรูตัน นมหนูตัน นะครับถ้าเป็นหัวฉีดก็หัวฉีด เขม่าเกาะหัวฉีดหนืดไม่เคยชักยาวนะครับชักแต่สั้นนะครับเปรียบเสมือนกับมนุษย์นะครับที่ ที่ไม่เคยออกกำลังกายนะครับวันใดวันหนึ่งถ้าเราออกกำลังกายเราก็จะรู้สึกเหนื่อยนะครับวิ่งไม่ออกนะครับ สำหรับคนที่เคยวิ่งกันอยู่ทุกวันก็จะวิ่งได้อย่างคล่องแคล่วนะครับสะดวกสบายนะครับเรายังคงใช้เกียร์เกียร์หกเกียร์ห้าอยู่นะครับ
เกียร์ห้าครับเกียร์ห้าครับ
นะครับในความเร็วต่ำมากนะครับ ก็จะทำให้เรา วิ่งไม่ออกนะครับเช่นเดียวกันกับรถยนต์นะครับรถยนต์ก็จะวิ่งไม่ออกเหมือนกันนะครับรถที่เคยขับย่องๆนะครับ ที่มาของการติดตั้ง เอ็น จี วี นะครับก็คือว่า ในระบบหัวฉีดนะครับปกติเราจะชักยาวนะครับอย่างเช่นชักหนึ่งเซนนะครับอันนี้ผมเป็นการเปรียบเปรยให้เห็นภาพนะครับ หลังจากติด เอ็น จี วี ไปหัวฉีดก็จะชักเหลือแค่สองมิลนะครับ จากหนึ่งเซนลดไปเหลือสองมิลหรือมิลหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าหัวฉีด ถ้าเปรียบเสมือนการเดินก็เหมือนการเดินย่องๆนะครับไม่ได้วิ่งนะครับฉะนั้นแล้วนะครับ เมื่อเราวิ่งวิ่งแบบย่องๆมาหนึ่งเดือนนะครับ แล้ววันนั้นเราจะจะวิ่งแบบเร็วๆนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าไม่เคยออกแล้วเพราะหัวฉีดมันชักอยู่ที่สั้นๆนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะเตือนลูกค้าเสมอนะครับว่าในหนึ่งสัปดาห์นะครับ ให้เรากลับมาขับดีเซลเร็วๆสักห้านาที หรือสิบนาทีเพื่อให้เพื่อให้หัวฉีดนั้นได้ออกกำลังกายบ้าง
ครับ
นะครับ อันนี้คือปัจจัยแรกนะครับปัจจัยที่สองนะครับก็คือ เทคโนโลยีใหม่ในระบบ กล่องเครื่องยนต์ในยุคใหม่เนี่ยจะมีการจำนะครับอย่างเช่นขณะนี้เราขับกันอยู่ดีๆนะครับขับกันอยู่ดีๆ แล้ว สมองกลเขาก็จำว่าเออหัวฉีดเราชักอยู่แค่นี้ชักอยู่สั้นๆแล้วเราปิดแก๊สมันเกิดให้มันชักยาวๆมันก็จะมันก็จะจำ
ครับ ครับ
นะครับจำว่าเอ้ย ปกติลูกค้าไอ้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 คนขับรถเรามันขับอย่างนี้ทุกวันนี่ว่าทุกเวลาแล้วอยู่ดีมันปึ๊กมาเฮ้ยมันผิดปกติเขาไม่ยอมให้
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเงื่อนไขตรงนี้ต้อง ต้องต้องให้รถมันหลับคืนนึงแล้วตอนเช้ามาอย่าเปิดแก๊สนะครับ
ครับ
อ่าเปิดน้ำมันขับไปเลยมันจะไม่จำนะครับอันนี้ก็คือประเด็นที่สองนี่ก็คือหมายถึงว่า เอ่อมันจะเป็นอย่างนี้ได้ก็คือหมายถึงว่าสภาพหัวฉีดทุกอย่างมันจะต้องสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจึงเป็นอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่ง ซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับ ผมเองก็ จากการทดสอบก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อย่างเช่นผมมีรถ demo อยู่ประมาณห้าสิบคันนะครับ เอ่อบางคันผมปิดแก๊สปั๊บก็ขับ น้ำมันได้เหมือนเดิม สำหรับรถบางยี่ห้อนะครับผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นนะครับ เอ่อเช่น Fortuner ของผม เอ่อปิดแก๊สแล้วขับน้ำมันเหมือนเดิมทุกประการเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมันตกลงไอ้เรื่องจำนี่มันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว แต่ว่า เอ่อสุรสเขาบอกว่าเกี่ยวนะครับเขาบอกว่าเกี่ยวเราก็เลยเออเกี่ยวก็เกี่ยวนะครับ แต่ว่าผมว่าประเด็น หลักประเด็นแรกผมยึดถือ อ่าหรือว่าน่าเชื่อถือกว่านะครับ ซึ่ง ซึ่งประเด็นหลังผมว่า อาจจะเป็นไปได้สำหรับรถบางรุ่น แต่ว่าโตโยต้าต่อโตโยต้า <laughs> ผมก็ลองแล้วมันมันไม่เป็น
ครับ
เป็นเป็นน้อยอะนะครับแต่ก็ลองดูแล้ว
ครับ
แล้วเฮียลองดูแล้วเดี๋ยวบอกผมบ้างแล้วกัน
ครับได้ครับได้
อ่าลองลองรุ่งเช้าลองลองลองไม่เปิดแก๊สแล้วขับเลยนะครับดูว่ามันจะจำยังไงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ ก็เราก็มา พูดคุยกับลูกค้าในหลากหลายประเด็นเราจะช่วงนี้เราจะเน้นรถ ที่ใช้ไปแล้ว ระยะหนึ่งนะครับเช่น หมื่นกิโลเป็นต้นไปจนถึง สี่ห้าแสนกิโลนะครับสำหรับรถคันนี้วิ่งไปแล้ว สองแสนกว่ากิโลนะครับ สองแสนสาม นะครับ ก็มา รีเช็คผลกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ลูกค้าที่อยู่ไกลๆนั้นนะครับเหมาะสมกับระบบนี้มากจริงไหมครับเฮียถ้าลูกค้าอยู่ไกลๆ
จริงครับ เหมาะเหมาะสมครับ
มันจะไม่จุกจิกนะครับไม่ต้องไปมีปัญหาอะไรก็เอ่อนานๆเรามีโอกาสเข้ากรุงเทพทีเราก็มาตรวจเช็คระบบไปด้วยนะครับฮะฮะ
ครับ มาเช็คระบบทีหนึ่งครับ
ก็ถือได้ว่าระบบนี้ถ้าเทียบกับสังคมของการใช้แก๊สระบบนี้ เอ่อ ถ้าจะเป็นความกรุณาที่จะให้เฮียแนะนำเนี่ยเฮียว่าระบบนี้ถ้าเทียบกับสังคมของแก๊สทั่วไปแล้ว เอ่อความจุกจิกเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย เอ่อเทียบกับระบบอื่นๆแล้วเช่นการวางเครื่องก็ดีอะไรก็ดีหรือว่าเป็นเชื้อเพลิงร่วมก็ดีที่เคยเห็นจากติดจากที่อื่นไหมครับ
มีเคยเห็นครับแต่แต่ดีเซลนี่จะไม่ค่อยเห็นส่วนมากจะเป็นเบนซินทั้งนั้นนะครับ
แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ส่วนใหญ่เป็นเบนซินใช่ไหมครับ
ครับที่ว่ารถตู้ด้วยกันนะครับ
อ่า อ่าอ่า อ่าพวกนั้นขึ้นเขาเห็นว่าเขาขึ้นไม่ไหวไม่ใช่เหรอ
ขึ้นเขาขึ้นไม่ไหวครับ
ต้องกลับไปเป็นน้ำมันใช่ไหม
ครับต้องกลับน้ำมันครับ
ฮะเห็นว่าบางรายนี่เอาคนลงจริงไหม
มีครับมี
บางบางเนินขึ้นไม่ไหวต้องเอาคนลงเลยใช่ไหมครับ
มีคุยให้ฟังครับครับมีครับ
แล้วคันนี้เคยมีอย่างนั้นไหมครับ
ไม่มีครับถ้าวิ่งการ์ดนี่ ไม่
ถึงไหนถึงกันเลยใช่ไหมครับ
ครับ ขึ้นอีกสิบคนยี่สิบคนก็ยังได้เลยครับ
อ่าอ่า ก็เป็นเรื่องจริงที่สังคมเขาไม่เคยเชื่อนะที่เราพูดกันเนี่ย
ครับใช่ครับ ตอนแรกเขาก็ว่าอ่าเขาก็บอกเหมือนกันว่าติดก๊าซแล้วมันขึ้นเขาไม่ไม่ไหว
<laughs> อ่า
อืม
ของเราต้อง
ตอนนี้คือเถียงได้เลยครับ